สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งปิ้งไก่แล้วก็มีหมกไอ้หมกหน่อหน่อไม้เด้อค่ะหมกหน่อไม้สดหิวข้าวพอก็เลิกเรียนเด้นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ครูเบิ้งครับข้าวเหนียวรอบแรกครับนี่
เออข้าวเหนียวด้วยนี่เยอะ
ท้าเบิ้งครับกินอิ่มสิซั่น
วันนี้ไม่มีเด็กนะคะ เพราะว่าอันตาของพัตเตอร์เสียค่ะ ตาพัตเตอร์เสียเนาะ
ครับ
ก็เลย อืมแล้วงานก่อนผุนละค่ะเลิกเรียนมาหิวข้าวสั่นใส่ทั้งสองทุ่งนามองเก่าแซ่บบ่บ่อยหมกหน่อไม้แซ่บๆอืม
มื้อหน้าหาไปทายอยู่พุ่นบ่ครับ
นี่ค่ะ
ใต้สะพาน
ก็สว่างคือเก่าเนาะสะพานนำกำ
ห้าไว้ไปเหิงนะครับ
อืมบ่ได้ไปถึงละมีน้ำอยู่บ่ล่ะฮะอืมแซ่บปิ้งไก่ฮ้อนๆหมกหน่อไม้อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืม
ตายจักศพบ่มื้อนี้เดือนเออไทบ้านนี่
สามบ่ครับผมมีแมวผม
สามสี่พุ่นบ่มันป่วยได้โดนแล้วเหรอค่ะเพิ่นก็ค่าอยากงานนำคุณตาเพิ่นล่ะตาวินบ่ซื้อเหล้า
นะครับพาวิน
เขาเฮือนอืมเขาทงนั้นคือสิงามเนาะบัดเนาะพู้นน่ะเนาะ
ครับ
ที่เราเคยไปถ่ายน่ะ
ถ้าไปกินปลาเผาแล้วบ่ครับ
อืมครูถ่วงตะลิ่งปิงเราอยู่แล้วว่ามาเอาแม่ว่าซั่น
อ๋ออยู่ในแจนั้นร้านบ่ครู
ที่เราบ่น่ะ
อยู่หม้องใด
อืม
หม้องในแจหม้องอันนั้นนะครับ
อืม
ครูครูไปขอแล้ว
เราบอกครูมาเอาอยู่เราบอกให้เธอไปเอาเธอกินเป็นอยู่บ่
ยังครับครูอยากได้อยู่บ่ครับ
เวียดนาม ตะลิ่งปิงมันใหญ่จักหน่อยก่อนโอ้ยแต่ว่าบักม่วงกกที่ครูบอกให้เธอไปเอาน่ะแซ่บเด้บักม่วงกกนั่นน่ะ
เอาจั่งใดครูบอมสิหายผม
บ่ได้กินข้าวบ่ข้าวเที่ยงน่ะ
ครับไม่รู้ไปกินข้าวเลย
เป็นหยังดื้อนะขี้ดื้อนะครูว่า
ผมบ่หิวเนี่ย
บ่เชื่อฟังครูหึ ไม่หิวข้าว
อาหารบะเลาะครับ
อืม จะมาสัดใจเขาแรงกว่าเตี้ย
ครับ
<laughs> หมกหน่อไม้กับแซ่บๆหมกหน่อไม้สด รสเลิศ ใส่ใบชะพู ใส่ผักสะแงะ
คือใบหยังครู ใบชะพู
ใบอีเลิศ แซ่บ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ ตำบักหุ่งใส่บักหอย มาตั้งแต่หน้ายังบ่เขายังบ่อันนั้นน่ะ เขายังเป็นมาหยอดแม่แง่อยู่ วันนี้เบิ่งดูห้องหน้าพุ่นน่ะ งามแล้วพุ่นน่ะ ตอนนี้สิได้เกี่ยวบ่ล่ะเนี่ย บางคนผู้ติดตามมายังบ่รู้นะคะว่า อยู่ที่ไหนเนาะค่ะ อยู่จังหวัดสกลนครเด้อค่ะอำเภอโพนนาแก้ว โพนนาแก้วไปทางไหน ถาม อำเภออย่างทางไงน่ะอำเภออย่างบอกดู
บ้านทะเลบ่ครู
บ้านท่าแหล
บ้านทะเลมาแล้วมันมันจะมีทางเลี้ยวขวาครับ
บ้านท่าแหลกับอำเภออย่างอำเภอท่าแหลเด้อค่ะ
บ่มีอำเภอทะเลเลยครู
แม่นอยู่ซั่นบ่
ครับ
บ้านท่าแหลบ่
บ้านทะเลเลย อำเภอเมืองนะครับทะเล
อำเภอเมือง
อำเภอทะเล
เป็นคนสกลก็บ่ฮู้จักได้ในสัว
ผมไม่เคยได้ยินนะครับ
อยากไปอยู่หนองคายเนาะ อืม เนาะ บ้านท่าแหลอำเภอเมืองกันบ่
ครับ
บัดนี้ผู้ลางคนสิสงสัยอันกระตูคลิปเมื่อกี้นั่นไม่ใช่ผักอีตูนะคะบางคนก็บอกว่าผักอีตูมันไม่ใช่ผักอีตู มันเป็นภาษาเฉพาะเขากระตู้บ่ซุมเธอเอิ้นน่ะ
ครับ กระตู ภาษาครูหอยยังครับ
ก็ อย่างก็ขี้ข้างขากเท่านั้นแหละ เพราะว่าบ่รู้เพราะว่ามันเป็นภาษาของเขา ขี้ข้างขาก ภาษาไทยกับข้างคก
นะครับ
อุทัยเทวี ยายเธอกับหนึ่งเขาเลือดอยู่ได้บ่อย
นะครับ
พ่อเธอไปใส่
ผมเห็นแล้วครับมื้อนี้
ก็ยังไม่เห็นมาเก็บค่าน้ำว่ะ
ยังไม่ครบเลยครับครู
มา หล่นอยู่เลยเนาะ
ครับ
สิสอบสิปิดภาคเรียนได้ได้บ่อย
นะครับ
ได้ระบบมังเรียน
ได้แล้วครับ
เรียนใส่
เทคนิคสกุล
ฮะใส่คือว่าสิเรียนแถวบ้านนี่ใส่คืออยากเป็นครูพละ
ไปมอบตัวแล้วครับมื้อหน้า
หืม
วันที่สิบเจ็ดมีนาคม
เที่ยวเอาเข้าไปอยู่พุ่น
สิบเจ็ดกุมภาครับ เที่ยวเอาครับครู
อืมบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะคลิปเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้สิได้เฮ็ดอยู่บ่ละบ่อย
ได้ครับ มันเรียนแบบ
บ่ได้บ่มีค่าขนมเด้บ่มีค่ารถไปเรียนเด้
มันเรียนแบบว่าคือมันเนี่ย
แบบเลอ
เรียนภาคเสาร์ครับภาคบ่ายกลับมา
ไปเรียนเอกอีหยังสาขาอีหยัง
ช่างกลโรงงานครับ
คือจั่งใดคือไปซั่น
เอ้าแบบตัดสินใจไปแล้วครับ
บ่เผ็ด พ่อกับแม่ว่าจั่งใดบ่ว่า
ครับ
เออเรียนไสก็ดีหมดล่ะเรียนโลดขึ้นอยู่กับตัวเรานี่ล่ะขอแค่เป็นคนดีก็พอละบ่แม่นไปหาติดแสติดสาวมีผู้สาวน่ะมีได้อยู่บ่แม่นไปหาติดแอดแปดแอดแปดบ่ไปหาเรียนหนังสือน่ะบ่ได้เด้อหือใบปริญญาบ่ได้เด้สิได้ติดบาทาพ่อเธอเด้ <laughs> หือวุฒิบ่ได้เนาะได้ติดอั่นบาทาก่อนเนาะ
อืมนี่ครับ
สมมุติว่าเรียนปวชเรียนไปแล้วโอ๊ยยังอยากเป็นครูพละก็เป็นได้อีกคือเก่าหั้นล่ะได้คือเก่ามาสอบราชภัฏก็ได้
ครูเบิ้งเขาครับคือเบอร์ละ
แซ่บเนาะตำบักหุ่งก็คักอยู่หมกหน่อไม้ก็เลิศลูกเราเรียนอยู่ไส
ไปครู
นี่ล่ะ
มันนานหลานนะครู
หมกหน่อไม้เราเบิ่งคลิปเราเบิ่งคลิปเราตลอดเดะนั่น
บอกครับ
อือ ไปกับไผแหน่ล่ะหมู่มีไปอยู่บ่
มีครับ
ผู้ใดอ้วนๆน่ะ บ่
ไฮโคอร่อย
ผู้ใดไปนำเธอบัดนี้ หน้าตาดีๆนั่นชื่อหยังหล่อๆนั่น
ไผ่
อืมมสองบ่รึมสามนั่นหน้าตาดีๆนั่น
มาสามบาท
อันขาวๆน่ะ
มาสามมาตาดีก็มีผมมีแล้วเอ้ย
เอ้ย
<laughs> แม่นอยู่บ่ครูว่า
อืม อืมนายหนึ่งนายหนึ่งหน้าตาดีกว่าเธออีก
ไผ่วะ
ผู้ขาวๆมสองบ่
ครับ
อืมมสองอืม หน้าตานี่เอ้ย
มาจำผมดอก
ได้บ่อยบ่ได้เคิงเลยนายนั่น
ไผ่ครู
ให้ซื้อแบบอีหยัง ขาวๆหั่นนะ <laughs> บอย
น่ายังครับ
ขาวๆหั่นนะ
ไหนไหนบ่
มันบ่ซื้อไหนบ่มสองคือมสามน่ะ
มาสองหรือว่าในพุกครับ
อืมอืมอืมมสองผู้ใดหน้าตาดีสุดซั่น
ดับเบิลไนท์
อืม
มีสองไนท์ครับ สองคนเลย ซื้ออันนี้
หน้าตาดีเด้เนาะ
ครับ
อยู่บ้านเชียงสือนี่บ่บ้านใด
ครับ
ครูรู้แล้วยังครูประกาศอีหยัง
บิณฑบาต
บ่
แม่นบ่ครับ
อืม เป็นหยัง ประกาศคุมื้อเลย
ไปว่า มื้อนี้ ไปเส้นทางนี้ครับ
บ่บิณฑบาตเส้นทางเก่าซั่นบ่
บอกครู
มื้อนี้ไปทางนี้มื้อนี้ไปทางนี้
ครับ
สลับมื้อกัน
ไหมครับ
เพราะว่าพระน้อย
ครับ
ค่อยสิได้ใส่บาตรทั่วถึง
ครับผม
มาวัดโลด มาจังหันโลด แกงหน่อไม้ก็เลิศเลิศหมกหน่อไม้ก็เลิศเลิศ แม่คือนี่คือหวกดีแท้คือเหลียวหวกคักแท้เนาะ หมกหน่อไม้ใส่ผักสะแงะ
พอสังเกตหน้าบ่ครับ
ผักสะแงะ มันแม่นผักสะแงง มันผักกะแยงเด้
พอสังเกตหน้า
หืม
สังแงะ
ผักสะแงะนี่นะนี่ผักสะแงะบ้านครูเอิ้นผักสะผักกะแยงแหมอันนั้นแหมผักกะแยงแน่นี่อยู่น้ำทงน่ะผักกะแยง
บ่ครับ
อืม ป้าดกินข้าวหมดติบ เปลืองข้าวคัก แม่เธอหนึ่งข้าวเพื่อคู่แล้วนั่นนี่เนาะ พ่อใหญ่นั่นบ่ บ่แม่น ส่วนมากเขาลัดไปไสได้เนี่ย ไปหน้าบ่
ครับ
ป้าดเราก็กินคักกินแหน่แต่บ่อย
นี่นะผม
สิบสามนาทีเรากินคักกินแหน่ปานนี้ เขาหมดติบน่ะไม่อ้วนจั่งใด ครูเฮ็ดแจ่วไว้แล้วบักแจ่วน่ะ ครูถาบักม่วงฮอดก็บ่มาให้ครู
บ่ครับ
ปลาแดกเหม็นแห้ง เหม็นตึงเลย
อยู่ในห้องบ่ครับ
เออ
อ่ะ
ปลาแดกแม่ครัว
เด็กน้อยว่าแบบแบบอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นปลาแดกร้อนมาอยู่ เอากับปิดคลิปเถอะเบิ่งดูเขาอะบ่อยโซดเขาดูบ่อยเต็มติ๊บได้บางหันน่ะ <coughs> เบิ่งได้บ่ให้อ้วนได้จังได เขาถ้าคืออ่อนดีแท้ว่า
หนึ่งสองสาม
<laughs> เมิด
พูดอยู่กินคนเดียวครับ
คักแท้ เอา ขอบคุณดูบ่อยผู้สิกินต่อเลยนะ
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมสองกินแซบแบบนัวๆครับ
มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ